มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีงานประจำปีวัดหนองก๋ายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับและที่พลาดไม่ได้ไฮไลท์นะครับนี่เลยครับ นี่ เป็นโทนสีเขียวนะครับสวยงามมากเป็นผ้า ภูษาสบายทิพย์นะครับเป็นผ้าที่เราจะห่มหลวงพ่อใหญ่ ชัยมงคลนะครับพระพุทธรูป หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับก็จะมีงานพิธีในวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับท่านใดสะดวกนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ก็สามารถที่จะร่วมงานร่วมบุญได้นะครับโดยการที่คลิกไปที่เพจของวัดหนองก๋ายนะครับตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับอย่าลืมนะครับวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับร่วมกันห่มหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขและก็มีความงามเป็นเลิศครับผม